มาครับผมวันนี้ผมมาเปิดกาชาครับนี่ครับตู้อีเวนต์โซนิกครับผมมันจะหมดเวลาแล้วครับเหลืออีกสามวันครับผมในใน Uber ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มาพอดีครับมาเปิดหน่อยแล้วกันนะครับมีโซนิกชาโดเอ่อนัคเคิลวะน่าใช่ครับแล้วก็เทลครับผมมีสี่ตัวครับหวังว่าจะได้มาสักตัวมันจริงๆมันก็ได้มันก็ได้อยู่แล้วครับหนึ่งตัวมันการันตีเนาะโอเคแต่ที่อยากได้จริงๆก็ตัว rare ครับผมตัว rare ของชาโดครับ <laughs> น่ารักดีครับอ่ะกดไปก่อนเลยครับหนึ่งใบแรกครับใช้ตัวเกลือไปก่อนครับผมเพื่อแบบกดสิบใบมันจะได้แบบ Uber สี่ตัวเนาะคงไม่มีทางครับเนี่ยเกลือไปแล้วมาขอหน่อยขอหน่อยกดไปเลยครับสิบใบครับพันห้าครับมาต้องมาแล้วปะนี่มันชอบสีทองนะครับดวงดีนะเนี่ยมันน่าจะมาสองตัวครับโอเคเปิดมาก็ได้เทลก่อนเลยครับนี่ทรงดีนะถ้าเปิดมาได้ตัว Uber ก่อนนี่ทรงดีเลยนะไปไปต่อครับอืมมันน่าจะมีอีกสักตัวปะมีสักตัวจะดีใจมากเลยครับเฮ้ยเฮ้ยขอขอเอ้ยเทลสองตัวเลยพี่มาสองตัวจริงๆครับแต่ว่าอือหือตัวซ้ำอ่ะไอ้บ้าเอ้ยเอางั้นเลยโอขอขอหน่อยได้ไหมขอหน่อยได้ไหมเฮ้ยสวยครับได้ชาโดว์ครับมันก็ออกง่ายเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเป็นเล่นไปอยากได้โซนิกอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับโอเคสรุปก็คือได้ Uber มาสองตัวครับก็คือเทลกับชาโดเนาะเทลเนี่ยลด damage สีแดงแล้วก็เอเลี่ยนครับผมมีตีบึ้มบึ้มเลยอะตีระเบิดครับติดคำสาปได้ด้วยนะโคตรเจ๋งเลยต่อไปชาโดครับไหนขอดูหน่อยสิชาโดตีสีดำกับซอมบี้ครับ damage มหาศาลมีชำระครับชำระคืออะไรวะชำระล้างซอมบี้ครับผมไม่โดน slow แล้วก็ไม่โดนพิษด้วยครับโอเคครับผมไหนๆก็สุ่มมาแล้วก็เอามาเล่นอีเวนต์โซนิกเลยแล้วกันนะครับเล่นให้จบไปเลยครับเริ่มด้วยที่ด่านนี้ครับ Sky Sanctuary ครับมีทั้งหมดห้าด่านครับผมไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเปิดมาที่ด่านแรกครับผมมาผมลองเทลจิ๋วหน่อยแล้วกันนะครับไปครับเจ้าเทลจิ๋วครับผม <laughs> ไม่เอาห่างบินนะแต่เอาห่างแบบเป่าลงไปข้างหลังแล้วก็เดินมาข้างหน้า <laughs> โอเคโอเครู้สึกว่าจะกระโดดทุ่มนะนี่แน่ทุ่มไม่โดนเลยครับ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยโหอยากได้ชาโดจิ๋วเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้อะทำไงได้อะอะเอาเจ้าเทลไปเลยแล้วกันนะครับบินช้าเทลอะช้าไปไหมไปครับเทลจิ๋วไปเพิ่มครับผมโอเคตีไปครับตีไปครับอ่าดีมากครับนี่บึ้มบึ้มด้วยเทลบึ้มบึ้มครับผมรถไฟไปครับชนสักทีโอเคครับผมประมาณนี้เอ้ยนัคเคิลมาครับผมต่อยรัวๆเลยอะอยากได้เหมือนกันนะนัคเคิลเนี่ยนี่โดนระเบิดไปครับแล้วก็ชาโดครับไปชาโดนี่วิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปโอเคจบบ้านเลยครับจบบ้านเลยครับไปไปไปนัคเคิลไปนัคเคิลก็เย่แล้วไอ้บ้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เทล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 ได้มาสามหมื่นครับผมไปต่อครับแล้วก็มาต่อกันที่ด่านที่สองครับผมรอบนี้ผมเอาโซนิกจิ๋วไปด้วยเนาะไปครับโซนิกมาเร็ว โคตรช้าเอาไปไปไปเจ้าเทล เจ้าเทลยังไวกว่าเลยอะโซนิกร่างเนี่ย <laughs> นับว่าเป็นร่างดีไม่ได้ด้วย เอารถไฟไปครับผม ชนก่อนเลยหนึ่งรอบ เยี่ยมยอดครับ แล้วก็ชาโดไปเลยครับ อืมโคตรชอบเลยชาโดเนี่ยวิ่งอย่างไวเลยครับ ตีไปตีไปชาโดเออได้อยู่ครับ โอ้โห แต่ตี damage เบาไว้นิดนึงเนี่ยชาโดเนี่ยเบาเกินเบามากๆเลยครับผม ได้มาหมื่นห้าครับไปต่อครับ แล้วก็มาอยู่กันที่ด่านที่สามครับผม โอเค รอบนี้เอาใครไปก่อนดี อยากฟาร์มตังจังเลยอะเอาเป่าตังไปก่อนครับผมชาโดมัน damage น้อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอ้โห สุ่มได้อย่างยากเลย มันก็ไม่ยากเท่าไหร่วะ โอเคครับ มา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 ปล่อยใครไปก่อนดี ไปครับเจ้าเทล ตีหน่อย ตีไม่โดนครับ ไปโซนิกครับผม แล้วก็รถไฟครับชนหนึ่งรอบ เยี่ยม ชาโดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค เทลราคาน้อยกว่าชาโดอีกแฮะโอเคครับ เทลไปครับ เดินอย่างช้าเลยเทลเนี่ย โอเค จบบ้านเลย มันตีแค่หมื่นกว่าๆเองป่ะชาโดเนี่ย เบาเกิน เบาไปไหมพี่ ตีไปครับ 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 ปล่อยใครได้ก็ปล่อยไปให้หมดเลยครับ ตอนนี้ปล่อยไปเลย ตีไปรัวๆชาโดยังเบาเลยครับ โอเคครับ จบไปที่เรียบร้อยครับผม ได้มาห้าหมื่นครับข้างล่าง มาครับด่านที่สี่ครับ รอบนี้เจอเป็นตัวอะไร จริงๆมันก็น่าจะเจอนักคู่ครับผม แต่ว่าบางทีมันไม่ออกมา เป็นเพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับ รถไฟไปชนก่อนเลยหนึ่งรอบ โอเค รอบนี้ปล่อยเทลไปแล้วกันนะครับ เทลนี้ก็น่าจะแรงปะ ไม่รู้อ่ะ ต่อตังครับผม มาเจ้าโซนิกจิ๋วครับผม แล้วก็ชาโดครับ วิ่งไวจริงนะเนี่ย แต่ว่ามันเบามากเลยอะ ตีถึงหมื่นหรือเปล่านะ เหมือนจะไม่ถึงหมื่นด้วยครับชาโดเนี่ย เวอร์จัดเลย damage เนี่ยเวอร์จัดเลย โอเค รีบเคลียร์ครับ รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ ยังเบาเลยนักโคฝั่งนู้นก็เบามากๆครับผม จบเลยครับ จบเลยครับ รีบเคลียร์ครับ รีบเคลียร์ครับ จะได้ไปด่านต่อไปครับผม โอเค เร็วเร็วเร็วรีบจัดการ รีบจัดการ ไม่ไหวอ่ะ ควรจะเอาบาฮามุดมาไหมเนี่ย ถ้าเอาบาฮามุดมาก็น่าจะแป๊บเดียวครับในการเคลียร์เนี่ย จบเลย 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 รีบเคลียร์ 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 ชนไปหนึ่งที ไปยัง ยังไม่ไปอีก ปืน stun ไหมครับผม ดูสิ <laughs> ปืน stun มา stun อะไรอะ มา stun บ้านเหรอ เหมือนจะไม่โดนนักเคิลครับ เหมือนมันจะไป stun บ้านมากกว่าครับปืนเนี่ย โอเค รีบเคลียร์เลยครับ โอเคนักเคิลไปเกิดครับผม จบบ้านเลย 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 เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผม รอบนี้ได้มา สี่หมื่น ครับข้างล่าง แต่ข้างบนได้ สามแสนเลยนะ แล้วก็มาอยู่กันที่ด่านสุดท้ายครับ ด่านที่ห้าครับผม มาตัว collab มันไม่ค่อยเร้าใจอะ ผมเอาบาฮามุดมาเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม มา รอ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 ฟาร์มตังครับเอ่อรถไฟไปครับผมเป่าตังหนึ่งรอบครับ แล้วก็กระเป๋าตังสองรอบครับผม โอเคครับ มาเลยมาเลยมาเลย จะมีตัวอะไรออกมาไหม ไม่มีผมรอปล่อยบาฮามุดเลยแล้วกันนะครับ จะได้เคลียร์ไวๆหน่อยครับผม ไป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  เจ้ายังลบไปขวางให้หน่อยครับ หรือจะปล่อยเทลไปดีนะ ไม่ต้องอ่ะ บาฮามุดก็จบแล้วเนี่ย ไปครับมุดไปเลย จบเลย มันบางเกิน ไม่ใช่มันบาง มันเบาเกินตัว collab เนี่ย บึ้มบึ้มเลยบามุด เออ ไปไปจัดการนักโคหน่อยครับ เร็ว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 เทลไปครับผม ไปไปเออคือโดนเสย เออคือโดนต่อยบามุดไหวไหมเนี่ยพี่โอ้ยเหมือนจะไม่ไหวไงก็ไม่รู้ครับ เรียบร้อยครับบามุดผมไปเกิดครับผม เฮ้ยบามุดก็ไม่ไหวเลย โอ้โหอย่างแย่เลยครับ โอเครีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์ อ่ารถไฟครับผมไปชนหนึ่งทีสิ เออ ดีมากครับ ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะ นักเข้านักเข้าก็แย่และชาโดครับผมปืน stun ไปครับอ่าโอเคครับ สรุปเจ้านักเข้ามันก็ติด stun เนาะแต่ว่ารอบที่แล้วปืน stun มันน่าจะไป stun บ้านครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับผม โอเค รีบจบเลยครับ ดันมีตัวเทพด้วยดิ ไม่มีใครชนะเทพด้วยปาปารถไฟไปชนหน่อย โอเคครับ ตีไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะชนะครับผม เรียบร้อยเจ้ามาไปเกิดครับจบบ้านเลยครับจบบ้านไปครับ ได้มาสี่แสนกับหนึ่งแสนครับผมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปต่อครับไปต่อครับ แล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับ มีโบนัสไหมไม่มีครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ด่านข้างบนครับ Radical Highway ครับอ่าสรุปว่าด่านสกายนะมันมีสองมงกุฎครับผม เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์นอกรอบแล้วกันนะครับอ่ะไปข้างบนกันดีกว่าครับผมอ่ะมาครับข้ามมาด่านที่สิบแปดเลยแล้วกันนะครับด่านนี้มันจะเป็นตัวซ้ำๆครับผมตั้งแต่ด่านที่สิบเอ็ดถึงด่านที่ยี่สิบเนี่ยมันจะซ้ำกันทุกตัวเลยครับ โอเคครับมา ไปครับเจ้าแคนแคนเคลียร์ให้หน่อยครับผมโอเคแล้วบอสด่านนี้จะเป็นเจ้าชาโดครับผมเลยเอาเจ้าชาโดมาด้วยเนาะมาชาโดเจอชาโดครับบึ้มบึ้มบ้านมันครับเจ้าเต่าไปครับผมเดี๋ยวรอปล่อยเอ่อปืน stun ครับปืน stun ไปครับอืม stun พลาดด้วยโคตรเจ๋งเลยโอเคครับเรียบร้อยครับมุดผมไปเกิดครับผมอ่าอิซันกิก็ไปเกิดครับเดี๋ยวรอปล่อยเจ้าชาโดไปหน่อยแล้วกันนะครับชาโดเจอชาโดครับแต่ผมว่าไม่น่าไหวหรอกด่านสิบแปดแล้วอะชาโดไปครับผมวิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ยตีไปครับตีไปครับรัวๆเลยน้องรัวๆเลยน้องโอเค โอเคมาดูซิว่าใครจะโดนก่อนอ่าฝั่งนู้นตีโดนก่อนแฮะ บ้าเอ้ยชาโดมันตีเบาอ่ะอ่าไม่ไม่ไหวแน่เลยครับยังไงก็ไม่ไหวครับดูจากสภาพละ รอปล่อยอิซานากิไปเลยแล้วกันนะครับจริงๆปล่อยอิซานากิไปก็น่าจะชนะเนี่ย ไม่ปล่อยต้องนานครับเรียบร้อยครับน่าจะเพครับโอเคแคนแคนถ้าแคนแคนได้ตีก็ชนะอยู่เนี่ยสวยสวยอิซานากิมาเลยครับโอเคครับนึกว่าจะแพ้ครับเก็บเลยครับชาโดนี่พักเลยครับเรียบร้อยเอาวิญญาณไปครับผมโอเครอจังหวะครับรอจังหวะครับผมอิซานากิจิ้มเลยน้องเดี๋ยวจะไม่ไหวเอาสวยจบยังเรียบร้อยครับน่าจะเคลียร์แล้วครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมรอบนี้ได้มาเป็นอ่าอุ้ยโคตรเจ๋งเลยผลไม้ epic สามผลครับเริ่มเยอะแล้วอีผลไม้ epic ผมเนี่ยโอเคครับไปกันต่อครับผมโอเคครับผมมาต่อที่ด่านที่สิบเก้าครับรอบนี้ผมเอา speed มาด้วยเนาะจะได้ไวๆครับผมไปครับยูกิครับตบไปเลยอ่าประมาณนี้ครับน่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่เอ้ยแย่แล้วยูกิมันไปข้างหน้าเอาไงดีเนี่ยบามุดไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้มันผิดแผนอะโนบุนากะต้องไปก่อนครับจริงๆอะเอาปืน stun ไปก่อนครับผมแย่ละโนบุนากะมาเดินช้าไปอะพี่แล้วก็อิซานากิเข้าผมไปเลยโอเคถ้าโนบุนากะมาถึงก่อนก็น่าจะเคลียร์ชิวๆครับดูดิโนบุนากะเก่งมากเลยนะกับตัวสีดำอะ จบเลยจบเลยอิซานากิโอเคครับน่าจะเคลียร์แล้วครับผม อ่ะจบบ้านเลยครับ แล้วก็ยูกิมุระครับผมไปก่อนเลย อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวต้องให้โนบุนากะเดินเข้าไปก่อนครับ รอบนี้ได้มาเป็นล้านห้าเนาะอ่าผมก็ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรกับ อี เอ็กซ์ พี นะช่วงเนี้ยมันมันเยอะเกินไปจนแบบไม่รู้จะใช้ยังไงแล้วอะตาแมวก็ไม่มีให้ใช้ครับผมเอาไปต่อดีกว่าครับ แล้วก็มาอยู่กันที่ด่านสุดท้ายครับ ตีไปเลยโนบุนากะอ่าโอเคครับผม รอรอรอครับรอครับ ปืนสตันครับหยุดดิ โอเค ตีไป ได้อยู่โนบุนากะ บาบเลยน้อง เออ โอ้โหโนบุนากะ เข้าไปน้อง ต้องเข้าไป โอเค อยู่เวลาได้ก็ชนะแล้วครับ จบละ จบละโนบุนากะตีรัวๆเลยน้อง เยี่ยมยอดครับผม เรียบร้อยครับ เจ้าชาโดทำอะไรไม่ได้เลยครับผม มาอยู่ฝั่งผมก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะ อยู่ฝั่งนู้นพอโดนโนบุนากะจัดการเข้าไปก็เรียบร้อยครับ จริงๆไม่ต้องเอาอิซานากิมาเลยก็ได้เนี่ย จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้มาเป็นหนึ่งตัวแรครับผม แล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับ เดี๋ยวไปกดดูแล้วกันนะหนึ่งตัวแรเนี่ยเผื่อจะได้ตัวดีๆครับผม อ่ะไหนๆก็จะมาจบอีเวนต์แล้วก็มาเคลียร์ Sky Sanctuary มงกุฎที่สองเลยแล้วกันนะครับ มันโหดเกินไปพี่เทโอชนะไหมน้อง โอเคครับบูโมทาโร่ไปเพิ่มอีกหนึ่งครับผม ยิงไปได้อยู่ครับได้อยู่ครับ จัดการครับจัดการจัดการจัดการได้อยู่ได้อยู่เออโดยอยู่เวลาไปครับหยุดเวลาอีกหนึ่งรอบเรียบร้อยครับ เจ้านักโคไปเกิดครับผมจบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลย รีบไปครับรถไฟไปครับผมโอเคครับน่าจะเคลียร์ครับจริงๆเอาอิซานากิมาก็น่าจะเคลียร์ไวกว่านี้เยอะเลยครับแต่ว่าเก็บไปเถอะอิซานากิเนี่ยมันเก่งเกินไปครับผมได้มาสี่แสนกับหนึ่งแสนครับลงเป็นห้าแสนเจ็ดเนาะแล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับอ่ะคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมันจบอีเวนต์จริงๆแล้วครับไม่มีอะไรให้เล่นแล้วครับเหลือแค่แบบอืมต้องไปเปิดหา Uber เนาะแต่ว่าใครจะเปิดก็เปิดนะครับไม่มีตังค์แล้วครับผม